กายเราละกลับมาเลยครับเพื่อนๆ วุ่นวาย มังเออสำนีฮอระอ้าวเราตะเย่ยงูนเอากลึงเชียปองปละโน่งไก่เนาะได้ก็รอกคะแนนเราตะเฉยๆคะแนนตัวตาวเนี่ยนะ ผัดน้ำปลาครับ มากินข้าวด้วยกันครับแล้วก็มีแกงกระเจี๊ยบครับมีปลาโอทอด แก่แล้วหอมชีแกงงำไม่เลิงนะทำไมครับเสียก็โมนไปกบปลอแล้วก็ใจนะ นี่ก็แต้มที่คอมเมนต์แล้วนั่นก็นี่นะมุกแกเราเนี่ยประโมนไปกบสินะ ตาที่เชียร์กันนะพนัยนะในมังบุญไว้บ่ตาที่เนี่ยก็มีอันนั้นชมมอกบ่นะลายบ่เอ้ยหมูแบบใหม่ไก่ตาตาที่เปิดลิงเชียร์ปองก็หมูจอหนูเราแต่นะมากินข้าวด้วยกันเลยครับ ไก่สดแฟจิบแกลน้อง สดแกงกระเจี๊ยบก่อนครับ ร้อนมาก <laughs> ตาเอามา อืม อืมใช่ หมูนักดูเราเราแต่เยอะ นะแบบวันนี้ง่ายๆครับ เนี่ยราดใส่แบบนี้เลยครับ ผัดน้ำปลาก็จะใส่พริกป่นแล้วก็มีหอมแดงกระเทียมครับแล้วก็ผงนัวนิดนึงกับน้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามครับ จุดละซอนซะตายนะเดี๋ยวก็รอกได้มังกลาวฮานายก็กลอย บอกโมดีโกลนชีไม่น่าเลยไม่น่าเชี่ยแชร์แควมแต่ กายเราละกลับมาเลยครับเพื่อนๆ อร่อยมาก วุ่นวาย อืม ดาดก็แบบ เผ็ดไม่พอเอาพริกสดมาอีก ขอให้แล้วแล้ว อร่อยมาก รายแล้วก็รายบ่อ หัวไชเท้าครับ อันนี้แล้วแต่นะกินสดก็ได้หรือว่าจะเอาไปต้มก็อร่อยเหมือนกัน ชี้จินใจนี่ก็บอกเลยก่อนนะราย กรองอย่างนี้ดิหัดแต่เด็ก มากินปลากันเลยครับเยอะแยะแล้วก็ อืมโซนครับ อืม อร่อยมาก เขาให้ฝ่ายเจ็บเนาะ เจ้าจะเนี่ย หมูครับร้อนไม่ได้ หอมมากครับพริกสด อืม อืม ผสมผสานไปเลยครับ หน้าเช่นหอด อืม แบบนี้ก็อร่อยเหมือนกัน อืม ข้อมาจ้ะ อืม โอเคครับเพื่อนๆอิ่มไปอีกหนึ่งมื้อแล้วครับ อร่อยมากเลยครับ ปลาโอมันมากครับ เพราะว่าเขาตากไว้แดดเดียวนะ เอามาทอดแบบกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากครับ แล้วก็มีผัดน้ำปลานะครับ กับผักต้มอร่อยสุดๆไปเลยครับ พอมาแกะเตียงๆแล้วเราจะเยอะเชียก็แกะปลาโอนะ ก็ในบอกก็ได้ก็รอกคะแนนแชร์มาก็ได้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พันเดอร์ไลเดอร์แชร์นะเราต้องแต่นมุชีพนอนตีมังจะมอยเปิดนะแล้วก็มาทำซ้ำทอดก็ ตั้งเกินราวบ๊ายบาย.